ต่อกันเลยนะฮะกับซีรีส์วัยรุ่นใหม่แกะกล่องทาง Modern Night TV ครับงานนี้นะฮะก็มีนักแสดงวัยรุ่นมากันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ
โมเดิร์นไนน์ทีวีเตรียมส่งซีรีส์วัยรุ่นเรื่องใหม่มาเอาใจแฟนคลับกันอีกแล้วล่ะค่ะ กับซีรีส์ซิทคอม Part of Love รักบวกเรียนนักเรียน 4 ภาค ซีรีส์ Situation Comedy ที่มีฉากหลังเป็นโรงเรียนมัธยม โดยมีนักเรียนที่มาจากภาคต่างๆ มารวมกัน และก็นำเอาวัฒนธรรมบ้านเกิดของตัวเอง และความรักระหว่างหนุ่มสาวมาเป็นเส้นเรื่อง โดยได้หนุ่มออกัสวชิรวิทย์มารับบทไอคอนหนุ่มอินเตอร์ที่มีดีกรีเป็นเน็ตไอดอลส่วนฟีฟ่าเปรมนันท์รับบทปืนใหญ่หนุ่มอีสานมาดกวนค่ะ ขณะที่ฟลุกพงศธรรับบทอายัง หนุ่มเรียบร้อยจากเมืองเหนือที่ปกปิดไม่ให้ใครรู้ว่าตัวเองเป็นเกย์และนักร้องหนุ่มนนทนนท์ก็ขอวางไมค์มารับบทออโต้หนุ่มใต้ที่ภูมิใจกับภาษาบ้านเกิดของตัวเองค่ะ โดยทั้ง 4 หนุ่มยังต้องมาปะทะกับ 4 สาวต่างสไตล์ทั้งพลอย พายอา เพื่อนและพิมพ์ ซึ่งแค่บรรยากาศในวัน fitting เสื้อผ้าก็สนุกสนานกันแล้วล่ะค่ะ
ก็เจอครั้งแรกก็ดีครับ ก็ทักทายอัธยาศัยดีก็เลยทำให้เราสนิทกันง่ายครับ แล้วก็ แบบวัยรุ่นอยู่แล้วคุยกันเป็นกันเองมากครับ
รู้สึกว่าหน้าไม่ผ่านแล้ว <laughs> ก็มันเป็นเหมือนเป็นบรรยากาศที่เราเคยคิดถึงครับ แต่ว่าเราใส่แล้วก็ครั้งนี้มันเป็นเหมือนยูนิฟอร์มทำงานอะไรเงี้ยครับพอใส่แล้วก็จะต้องมีบทบาทเข้าไป
สนุกค่ะ
ครึกครื้นสุดๆ
มีมุกกันตลอดเวลา เรียกว่าไม่มีความเครียดเลยค่ะเป็นแบบ relax มาก
ติดตามความน่ารักสดใสกับเรื่องราวของภาษาถิ่นแต่ละภาค รวมถึงความรักของหนุ่มสาวเหล่านี้กันได้ ในซีรีส์ซิทคอม Part of Love รักบวกเกรียนนักเรียน 4 ภาค เตรียมลงจอ Modern Nine TV ต้นเดือนตุลาคมนี้แล้วล่ะค่ะ